สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่สามร้อยสี่สิบห้านะครับผม พบกับผมนะครับเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับอ่าพี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็จะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมบีนะครับอีกหนึ่งองค์แล้วก็เป็น เหรียญจอบใหญ่นะครับเหรียญจอบใหญ่ หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์สองชายนะวัดบางคลานนะครับ เอามาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมเอามาแบ่งปันกันนะครับอ่าก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับพี่ๆนะมามามาชมกันเลยนะครับองค์แรกนะครับพี่ๆนะ องค์แรกครับเป็น เหรียญจอบใหญ่นะครับเป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับอ่าเหรียญจอบใหญ่นี่พี่ๆจะเห็นเลยนะครับนี่เห็นไหม ความเก่านะครับความเก่านะครับคราบความเก่านะครับมีสนิมเขียวอ่าอันนี้เป็นกรอบเงินนะครับกรอบเงินลงยานะพี่นะกรอบเงินลงยานะอ่ามามาเดี๋ยวมาชมกันเลยพี่ อ่านี่เลยนะครับ อ่าองค์นี้นะครับเป็น เหรียญจอบใหญ่นะครับเป็นเหรียญจอบใหญ่ พิมพ์สองชายนะครับสองชายตรงนี้นะครับเขาจะแยกกันตรงนี้นะมันจะมีร่องนะครับเส้นจีวรตรงนี้จะมีร่องนะครับ เส้นจีวรตรงนี้จะมีร่องตัดลงมานะครับ อ่าดูนะครับดูรายละเอียดนะครับนี่ใบหูซอกหูลึกๆนะพี่นะเห็นไหม ซอกหูลึกๆนะครับเห็นไหมซอกหูลึกๆอ่านี่ เส้นตรงนี้คมๆนะพี่นะเส้นตรงนี้คมๆเส้นจีวรคมชัดนะครับ ต้องบอกว่าพระองค์นี้นะพี่นะ เนี่ยเจ้าของเขาเนี่ย เขาได้มาแบบนี้เลยนะครับแต่ก่อนเจ้าของเขาเล่าให้ผมฟังว่าเขา พระเนี่ยอยู่ในกรอบสแตนเลสนะกรอบสแตนเลสเก่าๆอ่าเขาก็ได้เอาออกมานะครับแล้วเขาก็มาใส่กรอบเงินนะครับนี่ กรอบเงินนี่เลยนะครับพี่ๆเห็นไหมดูคราบสนิมเขาเขาไม่ล้างนะเจ้าของเดิมเขาก็ไม่ล้างเลยนะครับเขาก็เอาปล่อยมาอย่างนี้ผมก็ เอาแบบนี้เลยนะครับเอาแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ เราจะไม่ล้างนะครับเอาธรรมชาติเก็บธรรมชาติไว้นะครับ พระองค์นี้ก็จะออก เนื้อหลักๆเขาก็เหลืองอมเขียวนะพี่นะเห็นไหม นี่หลักๆตามซอกเห็นไหม หลักๆตามซอกนี้เหลืองเหลืองอมเขียวอยู่แล้วนะพี่ แต่เนื่องด้วยว่าความเก่านะพี่นะความเก่าสนิมความเก่าสนิมเขียวสนิมหยกนะครับเขาเกาะแน่นเลยพี่ เห็นไหม นี่ ดูความเก่านะพี่นะเห็นไหมดูค่าความเก่า ความเก่าเขาเกาะแน่นเลยนะเห็นไหมเนื้อนี่ออก เหลืองๆซีดๆเลยนะพี่นะเหลืองๆซีดๆเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม อ่าดูความเก่านะพี่นะดูความเก่า ดูด้านหลังนะครับ พระเนี่ยด้านหลังนี่ก็โอ้โหนี่คือความเก่าคุมทั้งองค์เลยนะพี่ ความเก่าเขาคุมทั้งองค์เลยนะ ความเก่าเขาคุมทั้งองค์เลยนะพี่นะ อ่าต้องบอกว่า เนี่ยเห็นไหม ความเก่าคุมทั้งองค์เลยพี่ เห็นไหมเนี่ยดูเลยครับสนิม สาอะไรต่างๆเนี่ยเก่านะครับความเก่านี่คุมทั้งองค์เลยพี่ นะครับ เห็นไหมดูเนี่ยสนิมเขียวนี่นี่มีคราบขี้เบ้าด้วยนะขี้เบ้านี่ต้องบอกว่าเขามีสองสีนะพี่ขี้เบ้าเนี่ยเขามีสองสีนะเขามีสีดำและก็สีดินไทยนะพี่นะเนี่ยอ่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยขี้เบ้านะครับเนี่ยคราบคราบขี้เบ้านะครับ เห็นไหม เขามีสองสีนะครับมีคราบมีสีดำแล้วก็สีออก ดินไทยนะครับ เห็นไหมพี่ๆดูนะครับเห็นไหม โอ้โหนี่ องค์นี้นะต้องบอกว่าความเก่านะพี่นะเก่าความเก่าคุมนะครับคุมเนื้อ ผิวความเก่าคุมหมดเลยนะครับนี่ ดูสนิมเขียวนี่ครับเขาเรียกสนิมหยกนะองค์นี้เอาไป หกพันห้าร้อย บาทนะพี่นะ หกพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมกรอบเงินเลยนะครับ หกพันห้าร้อย บาทพร้อมกรอบเงินเลยนะพี่ หกพันห้าร้อย บาทพร้อมกรอบเงินเลยนะครับ อ่า องค์ที่สองนะครับองค์ที่สอง องค์ที่สองก็เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะพี่ๆนะ อ่าองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยม บี นะครับเป็นพิมพ์นิยม บี หรือพิมพ์นิยมมือรองนั่งนะครับเนี่ย องค์นี้มือจะไปติดไม่ชัดนะครับนี่ อ่าถึงมือจะติดไม่ชัดแต่ก็ยังเห็นเป็นมือนะครับเป็นนิ้วมือนะครับอ่า เนื้อตรงนี้จะเป็นก้อนๆนะพี่นะเห็นไหมจะเป็นร่องขึ้นมาแล้วก็จะเป็นเนื้อตันเลยนะครับ นี่ดูง่ายๆพิจารณาง่ายๆครับแยกง่ายๆนะ ร่องตรงนี้ก็จะลึกนะพี่อันนี้มีดินเบ้าเลยนะพี่นะขี้เบ้าเห็นไหม นี่คราบขี้เบ้านะครับนี่ คราบขี้เบ้านะ นี่เห็นไหมยังมีคราบขี้เบ้านะครับนี่คราบดินเบ้านะ แล้วด้านหลังนะครับด้านหลังถ้าเป็นพิมพ์ A เขาจะมีเนื้อเชื่อมตรงนี้นะพี่ จากเส้นสังคติกับเส้นจีวรเขาจะมีเนื้อเชื่อม แต่ถ้าเป็นพิมพ์ B เมื่อไหร่เขาจะไม่มี เขาจะเป็นร่องลึกไปเลยนะครับเขาจะเป็นร่องลึกไปเลย อ่าแยกง่ายๆนะครับพี่แยกง่ายๆอ่ะ เดี๋ยวเริ่มมาเริ่มดูกันเลยพี่นะเห็นไหม ใบหน้านะครับนี่ตานะครับสองข้างปากจมูกโอ้โหนี่ปากเห็นไหม ยิ้มสวยจมูกนี่บาน ไหมติดชัดเจนนะครับกลางออกเลยเห็นไหม อย่างกับใบหูคนจริงๆนะพี่นะคาง คางลึกนะครับนี่ ตรงคางนี่ยื่นออกมาเป็นอย่างก็ เหมือนเหมือนคางคนจริงๆเลยนะพี่นะดูมีชีวิตชีวาเลยนะพี่เห็นไหม นี่ข้างบนนี่ก็จะมีคราบสนิมซาแดงนะครับเห็นไหม ตามซอกก็จะมีคราบตะกันสีดำๆเขียวๆเนี่ย เห็นไหมพี่เห็นไหมเขียวๆนี่ ด้านข้างนะครับนี่ด้านข้างก็จะมีสนิมเห็นไหม สนิมความเก่าเกาะเต็มหมดเลยนะพี่นะ อ่าเนี่ยครับนี่ องค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่ ผิวพรรณเปิดนะครับผิวพรรณเขาเปิดออกมาแล้วก็จะเราก็จะเห็นได้ชัดเจนนะพี่นะว่าพระนี่เป็นเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับอ่าพลิกดูใต้ฐานนะพี่นะเห็นไหม มีก้านช่อเห็นไหมบางองค์เขาก็ อ่าตัดช่อเรียบไปเลยก็มีนะพี่นะแบบนี้ก็มีนะพี่แบบนี้ก็ยิ่งดูง่ายเลยนะครับยิ่งดูง่ายยิ่งดูให้เราว่า อ่าพิจารณาว่าเป็น พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมจริงๆเพราะว่าเขาเห็นช่อนะครับพี่เห็นช่อเห็นไหมแต่ช่อ ก็ต้องมีร่องรอยการตะไบนะเห็นไหมตะไบเก่าๆ ตะไบหยาบๆแล้วดูพื้นผิวพี่เห็นไหมยิบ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 อ่า มามา เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูพี่เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูองค์นี้เอาไป หกพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะพี่นะ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่ๆดูผิวพรรณนะครับเห็นไหม อ่าเดี๋ยวผมขยายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเห็นไหมพี่ๆเห็นไหมดูความเก่าเห็นไหม ดูผิวนะครับเห็นไหมเหลืองอมเขียวไปเลยนะครับนี่เห็นไหมตามซอก อ่าดูค่าความเก่าตามซอกพี่เห็นไหมลึกๆเลยเห็นไหมกันสีดำ คราบสาสีแดงพี่เห็นไหมนี่ สีแดงอมน้ำตาลอมดำนะเนี่ยเห็นไหม ดูค่าความเก่าเขานะครับพี่ นี่ขี้เบ้านะครับเนี่ยเห็นไหมขี้เบ้า เม็ดดินอันนี้ดินเบ้านะครับเนี่ยดินเบ้าที่อยู่ในซอกลึกๆนะครับเนี่ยเห็นไหม อ่าดินเบ้าที่อยู่ในซอกลึกๆนะพี่นะเห็นไหม อ่าเห็นไหมนี่ดูความเก่าดูสนิม เก่าจริงนะพี่นะแบบนี้ครับโอ้โหนี่ ความเก่าเขาปกคลุมหมดเลยนะพี่ผิวตามซอกนะครับ ไหมด้านข้างเห็นไหม อ่าด้านข้างเห็นไหม ความเก่าเขาปกคลุมหมดเลยนะครับพี่ด้านข้างนะ โอ้ใต้ฐานนี้ไม่ค่อยซูมให้นะพี่นะ อ่าเนี่ยเห็นไหมนี่โอ้โหน้ำทองนะพี่ตามซอกน้ำทองวิ่งดีจังเลยนะ เห็นไหม อ่าเนี่ยครับนี่องค์นี้นะครับ เห็นไหมพี่ดูเนื้อหา อ่าองค์นี้นะครับเอาไป หกพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์ที่สอง หกพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนะพี่ๆท่านใดดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ